มันหนึ่ง
อันนี้เหลือเวลาอีก3 นาทีครับ เขาจะทำได้หรือไม่ พวกเขาจะทำกันได้หรือไม่ครับจิ๊กซอว์
เฮ้ยอย่าเพิ่งเอาขึ้นมาลูก
พอดี
จิ๊กซอว์ครับจิ๊กซอว์ออปติมัสพรามนะครับ
โอ้ใช่เลยเฮ้ย แปะตรงนั้นใช่ไหมเฮ้ยใช่
เหลือเวลาอี
ใกล้ความจริงแล้ว ใกล้ความจริงแล้ว
ก2 นาทีครับ
เฮ้ยไม่ใช่
พอมันมีแอลละออนแอลคนใหญ่
นี้พี่อลิสกำลังเคร่งเครียดอยู่ครับ แล้วก็มีผู้ช่วยครับน้องพีครับ แล้วก็มีแม่คอยขี้โกงให้ครับ หมุนซ้ายหมุนขวาอยู่ครับไม่ได้ครับเหลือเวลาอีก1 นาทีครึ่งครับ1 นาที 30 วิ เหลือเวลาอีก1 นาที 30 1 นาที 20
แล้วกางเกงวอร์มPP อยู่ไหน
ก็ตรงมั้ง
อยู่หลังรถ
ใจเนี่ยมันเป็นอันนี้ดาบ
บอกว่าฝั่งปักเสือ
มันเป็นอันนี้ดาบ
มันยังอยู่ที่ในรถเป็นห้องครัวที่ว่าลูกนั่นนะ
เหลือเวลาอีก1 นาทีครับ1 นาที
เดี๋ยวไว้นะ
1 นาที
ว่าบอกตัดเดี๋ยว
คุณช่วยเงียบหน่อยได้ไหมเออ
คุณจะทำได้หรือไม่เอามือทุบแล้วครับโมโหแล้วนะ
ไม่
ถ้าเสร็จแล้วยกมือด้วยครับ
ใช่มันไม่ใช่มันต้องมีที่ผิด
ลองดูไกลๆก่อน ตรงนี้หรือเปล่าตรงนี้กับตรงนี้ น่าจะต่อกันได้ เฮ้ยพี่ใกล้ความจริงแล้ว เฮ้ย ได้
ไหนขอดูรูปเต็มๆสิ นี่ออปติมัสพรามนะครับของเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ถ้าเตียวนี่เบอร์ L อยู่